สวัสดีจ้า มื้อนี้ครูอุก็สิมาแนะนำโตนะคะ เป็นหยังคือว่ามีฉายาว่าครูอุ๊สายเปย์ ชื่อนี้ก็เป็นชื่อที่น้องสาวตั้งให้เด้อจ้ะ บ่แม่นว่าตั้งเอง คือครูอุ๊สิเป็นคนมักซื้อของนะคะ ซื้อของแจกให้กับเด็กน้อยนักเรียนนะคะ ให้เป็นขวัญและก็กำลังใจ รางวัลต่างๆ ให้เด็กน้อยนะคะ บ่ว่าสิเป็นดินสอ ปากกา ไม้บรรทัด ยางลบ เกี่ยวกับเครื่องเขียนที่เด็กๆ สิใช้นั่นล่ะค่ะ ก็คุณครูก็สิมักซื้อมาแล้วก็แจกเด็กน้อยให้เป็นกำลังใจในการเรียน เวลาเด็กน้อยแบบได้คะแนนเยอะๆ หรือว่าเล่นเกมแข่งขันจั่งซี้ค่ะ ได้ นอกจากของรางวัลแล้วครูอุ๊ก็สิให้เงินทุนการศึกษานะคะ ด้านการเรียนดี อย่างเช่นว่าโอเน็ตสูงนะคะ สอบได้คะแนนอันสูงที่สุดในโรงเรียนนะคะ ภาษาอังกฤษ บ่ว่าสิเป็นระดับ ป.6 หรือว่า ม.3 ซี้ค่ะ ครูอุ๊ก็สิให้รางวัลเป็นเงินรางวัลทุกปีนะคะ แล้วก็กีฬาที่คุณครูอุ๊ฝึกนะคะ อย่างเช่น ปิงปองนะคะ ปิงปอง ตะกร้อ จั่งซี้ค่ะ ครูอุ๊ก็สิให้รางวัลเด็กน้อยนะคะ หรือว่าถ้าโรงเรียนมีกิจกรรมแข่งขันข้างนอก อย่างเช่น วอลเลย์บอลจั่งซี้ค่ะ ครูอุ๊ก็สิให้เงินรางวัลนะคะ เป็นขวัญและก็กำลังใจเสริมแรงให้กับเด็กน้อยนะคะ อันนี้ค่ะก็คือเป็นที่มาของคำว่าครูอุ๊สายเปย์จ้า ขอบคุณค่ะที่มาฟังค่ะ